ถึงจะเก่าแต่เก๋าอยู่นะคะ คันนี้ Isuzu D-Max นะคะ สองจุดห้า SLX Super Super Titanium นะคะ คันนี้ นี่ ใครอยากดูรีวิวตามดูด่วนๆมาเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆช่องมัดกระบะถูกนะคะสำหรับวันนี้นะคะ พามาเจอกับ Isuzu D-Max นะคะ ตัวนี้เป็น SLX ปี สองพันสิบเอ็ด นะคะ Super Titanium นะคะ ตัวนี้เป็นตัวเกียร์ manual นะคะ ลูกค้าเป็นตัวเกียร์ manual เนาะ ตัวนี้นะคะ ลูกค้าเดิมนะคะ ลงล้อแม็กให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้ ที อี สามสิบเจ็ด Max ขอบ สิบแปด เลยนะคะ มากับยาง สองห้าห้าทับห้าสิบ นะคะ เป็นแม็กขอบ สิบแปด นะคะ ตัวนี้รถปี สองพันสิบเอ็ด ยังจัดไฟแนนซ์ได้อยู่นะคะ ยังจัดไฟแนนซ์ได้อยู่นะคะ ตัวนี้ราคาค่าตัวน้องอยู่แค่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ลูกค้าผ่อนอยู่ตกประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ได้เป็นรถนะคะ SLX ปี สิบเอ็ด สีบรอนซ์นะคะ สภาพสวยงามนะคะ กริบกริบเลยนะคะ ตัวนี้สภาพกริบกริบเลยดู body ดูผิวพรรณเอานะคะ ตัวนี้ไฟหน้าเป็นปี สิบเอ็ด ก็จริง แต่ไฟหน้ามาแบบลูกแก้วแล้วนะคะ เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ กระจังหน้า สอง ชั้นนะคะ กระจังหน้า สอง ชั้น ใครชื่นชอบรุ่นนี้นะคะ ขับดี ขับโดนจัดไปเลยนะคะ แค่ สามแสน กว่าบาทเท่านั้นเอง ไฟตัดหมอกคู่ล่างใส่ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ บอกได้เลยสภาพรถ body ภายนอกผิวพรรณสวยงามนะคะ ฟิล์มกรองแสงติดให้เรียบร้อยแล้ว ล้อแม็กจัดแบบล้นๆมาให้ด้วย ล้อแม็กจัดแบบล้นๆมาให้ด้วยอะดูข้างๆกันใกล้ๆนะคะ นี่นะสำหรับสายแต่งซิ่งนะคะ ตัวนี้ก็ถือว่าผ่อนถูกด้วยนะคะ แล้วก็เป็นรถที่ใช้งานได้ดีนะคะ Isuzu D-Max เครื่องอึดถึกทนอยู่แล้วนะคะ ตัวนี้กระจกมองข้างเป็นโครเมียม ลูกค้ากระจกมองข้างโครเมียมดู ความใสความเงาความปิ๊งนะคะ ตัวนี้มีไฟเลี้ยวในตัวให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มือจับตัวนี้นี่ มือจับก็เป็นชุดแต่งของ D-Max มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้าเดินทางมาดูได้เลยนะ อยู่เสรีไทยนะคะ มินบุรีกรุงเทพตรงข้ามโรงพยาบาลเสรีรักษ์นะคะอ่ะมาดูด้านหลังนะคะ ตัวนี้แม็กไลเนอร์ใส่ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ไฟเบรกดวงที่สาม กระจกมองหลังติดไฟฟ้าให้เรียบร้อยแล้ว สภาพแม็กนะคะ สภาพตัวแม็กไลเนอร์นะคะ อยู่ในสภาพที่ค่อนข้างสมบูรณ์นะคะ ตัวนี้สติกเกอร์ Super Titanium นะคะ ติดให้ด้านหลังนะคะ มีคิ้วให้สวยๆเลยตัวนี้นะคะ สองจุดห้า ดี ดี ไอ สองจุดห้า นะคะ เครื่องยนต์ขนาด สองพันห้าร้อย นะ ตัวนี้ไฟทับทิมหลังนะคะ สวยงาม นี่ ไม่มีรอยแตกลายงานเลย สภาพรถสวยๆแบบนี้เลยนะคะ บางทีลูกค้าโทรมาถามว่ารถสวยจริงหรือเปล่า ลูกค้าถ่ายให้ดูขนาดนี้แล้วนี่กล้องมือถือด้วยนะคะ กล้องมือถือด้วย ถามว่าสวยไหมนะ ตอบให้ดูเองเลยดีกว่านะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ เครื่องยนต์ดีเซล ช่วงล่างอ่ะพาดูกันสักนิดนึงตัวนี้ยางอะไหล่มีให้นะคะ มียางอะไหล่ให้เรียบร้อยเลยนะ ลูกค้าสามารถมาทดลองขับมาดูคันจริงๆได้นะคะ ไม่ห่วงไม่ว่ากันมาดูกันได้เลยนะ เจรจากันหน้างานยินดีมากๆนะคะอ่ะมาดูกันที่ภายในกันสักหน่อยอ่าภายในนะคะอ่ะไล่ตั้งแต่ตัวประตูเลยนะคะ ตัวนี้ประตูนะสภาพเป็นไงใสสะอาด ลูกค้า ตัวนี้เป็นบุผ้าร่องนะคะ นี่ดูสภาพนะคะ ลูกค้ามือสองดูสภาพนะ บอกแล้วว่าถึงเก่าแต่เก่าอยู่นะคะ นี่กุญแจ นี่นะคะ เดี๋ยวหากุญแจก่อนเหน็บเหน็บไว้ตามนี้แหละ อ่ะ นี่นะคะ นี่กุญแจ นี่กุญแจนะคะ เดี๋ยวรถปีแบบนี้ไม่ต้องดูเลขไมล์เยอะหรอก อ่า นี่นี่พ่อทำมา พ่อทำมาแอบดูสักหน่อย มองเห็นหรือเปล่า เออ นี่นะ ฟังเสียงท่อนะลูกค้า ฟังเสียงท่อ นี่นะคะ ตัวนี้แคปเปิดไม่ได้เด้อ เลขไมล์อยู่แสนสามนะคะ เลขไมล์อยู่แสนสามนะคะ ภายในแอร์เย็นฉ่ำเกียร์ manual นะคะ นี่เกียร์ manual นะคะ เครื่องเสียง เครื่องเสียงเป็นเครื่องเล่นซีดีนะคะ ฟังวิทยุได้ แอร์เป็นมือหมุนอนาล็อกนะคะ แอร์เย็นฉ่ำสภาพเบาะสวยๆ เบาะนี้จะเป็นหนังกลับนะคะ เป็นเบาะหนังกลับนะ มีที่พักแขนให้เรียบร้อยนะคะ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทนะคะ เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกัน เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกัน สภาพนี่ สวยๆเลยนะคะ ปิ๊งมาก สภาพ ไปดูห้องเครื่อง มากันที่ห้องเครื่องกันบ้างนะคะ คันนี้ขนาดเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย นะคะ นี่ ดี ดี ไอ ฟังเสียงเครื่องยนต์นะคะ ทุกอย่างทำงานปกติไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มนะคะ ตัวเครื่องรับประกันให้นะคะ ลูกค้าไม่ต้องห่วงเลยซื้อไปนะ ตัวนี้หัวน็อตต่างๆนะคะ ดูสภาพดีมากๆ ซิลิโคนนะ สติกเกอร์นะคะ นี่หัวน็อตเม็ดอาร์คต่างๆเดิมโรงงานนะคะ สติกเกอร์อยู่ครบๆเลย แผ่นเพจ Isuzu นะคะ แผ่นเพจ Isuzu หัวน็อตต้องสีดำๆแบบนี้นะคะ หัวน็อตสีดำๆแบบนี้นะ คานนี่คานไม่มีรอยบุบไม่มีรอยชนนะคะ สภาพสวยๆเลย สภาพสวยๆเลยคันนี้นะคะ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท จากไฟแนนซ์ผ่อนอยู่ที่เดือนละประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นนะคะ คันนี้ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท จากไฟแนนซ์ผ่อนเดือนละประมาณ เจ็ดพัน กว่านะคะ Isuzu SLX นะคะ คันนี้รอลูกค้าอยู่ใครสนใจนะคะ โทรตามเบอร์ได้เลย ศูนย์ หก สอง เจ็ด สี่ สอง สี่ เก้า เก้า ห้า มัดออโต้เซ็นเตอร์ค่ะ